เนาะวันนี้ก็มาเที่ยวบ้านสวน ซุมแซงนะครับ แล้วก็มานั่งทานกาแฟที่บ้านบ้านคาเฟ่นะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็มีเมนูหลายอย่างนะครับ เครื่องดื่มเนาะอันนี้ก็คือ สับปะรดใบเตยนะครับในสับปะรดใบเตยอร่อยมาก ยังไม่ได้กินก็อร่อยแล้ว อันนี้ก็ช็อกโกแลตโกโก้ใช่ไหม หวาน100%แล้วตรงนั้นมี
เมลอน
เลมอน
เล
เมลอน
เมลอนเมลอนเมลอนนะครับเมลอนอันนั้นจะอะไรของลุงยีน
ชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน
อเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็น
โน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นนะครับ มีเมนูหลายอย่างนะครับ ก็เชิญ ทุกท่านมาเที่ยวมาชมมาชิมที่บ้านสวนซุมแซงบ้านบ้านคาเฟ่ที่ จังหวัดสารคามนะครับเนาะนี่ก็มีท่าน แขกผู้มีเกียรตินะครับ เยอะมากนะครับ วันนี้เนาะ รีบมานะครับ ช่วงสงกรานต์นี่ก็มาเที่ยว มานั่งถ่าย ชมวิว ที่เป็นธรรมชาตินะครับตรงนี้ บรรยากาศน่าอยู่ นะครับ เป็นบ้านสวนเนาะ ตรงนี้เราก็จะ ได้บรรยากาศแล้วก็รีบมานะครับ ช่วงสงกรานต์ใครอยากมาพักผ่อนก็เชิญที่บ้านสวนซุมแซงนะครับ และบ้านบ้านคาเฟ่นะครับ กาแฟรสชาติดี ครับเชิญทุกท่าน
นั่งอยู่ที่โกโก้ให้แล้ว